ชาวเน็ตออกมาโต้ประเด็นกระแสดราม่าอายุมิย่าอาชิงานนี้บอกเลยหลายคนเห็นด้วยเพียบ จากกระแสดราม่าเกี่ยวกับการโพสต์ภาพใกล้ชิดและมองว่าไม่เหมาะสมสำหรับมิย่าพิชชาทองเจือและ อาชิอชิรวัตรมัตยวานิชคู่รักทายาทคนดังที่ออกมายอมรับว่าเป็นแฟนกันได้เพียงไม่นาน แม้จะมีแฟนคลับชื่นชมในความน่ารักของทั้งคู่แต่ก็ยังมีชาวเน็ตจำนวนหนึ่ง ที่คอยจับตามองค์ความสัมพันธ์และพฤติกรรมของอาชิมิย่าจนเกิดเป็นดราม่าหนักดราม่ามิย่าอายุ สิบเจ็ด ปีแต่มีภาพเข้าผับหลังจากที่มีประเด็นชาวเน็ตจับสังเกตว่ามิย่าทองเจือมีภาพโผล่ร่วมงานปาร์ตี้ซึ่งจำกัดอายุ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไปเท่านั้นที่สามารถเข้าได้แต่มิย่ามีอายุเพียง สิบเจ็ดถึงสิบแปด ปีทำให้หลายคนมองว่าเป็นการใช้อภิสิทธิ์ลูกคนดังโดยปาร์ตี้นั้นคืองาน ดับเบิลยู โอ เอ็น เอส โอ เจ ยู Night Out ซึ่งนำทัพโดย ศิลปินเกาหลีชื่อดังอย่างเจปาร์คเมื่อวันที่ สิบหก เมษายนที่ผ่านมาในย่านสุขุมวิท มีการกำหนดเงื่อนไขชัดเจนว่าผู้เข้าร่วมงานต้องมีอายุ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไป งานนี้ชาวเน็ตต่างพากันวิพากษ์วิจารณ์กันสนั่นว่ามิย่ารวมถึงพี่สาวเซย่า เข้าร่วมงานนี้ได้อย่างไร ปรัชนี เนื่องจากทั้งคู่มีอายุไม่ถึง ยี่สิบ ปีด้วยซ้ำ รวมถึงยังตั้งข้อสงสัยไปยังสถานบันเทิงดังกล่าวอีกด้วย โดยอีกด้านหนึ่งก็เข้ามาช่วยแก้ต่างให้สาวๆว่าในงานนี้มีผู้ปกครองอย่างฟลุกเกริกพล ไปร่วมงานด้วยจากภาพที่นักแสดงดังได้โพสต์ลงในอินสตาแกรมส่วนตัว ซึ่งมีอาชิและไบรท์วชิรวิทย์ ร่วมเฟรมด้วย ชาวเน็ตโต้อายุมิย่าอาชิไม่ได้เป็นปัญหาต่อการประกาศคบ หลังจากประเด็นอายุไม่ถึงแต่เข้าผับได้ นอกจากนั้นก็ยังมีประเด็นที่ชาวเน็ตได้ออกมาโต้อายุของ มิย่าอาชิที่ออกมาประกาศว่าคบกันอาทิเรื่อง age gap ไม่เท่ากับเปโต้นะคะเข้าใจ point ใหม่ด้วย และบางคนพูดไปถึงการใช้ชีวิตต่างๆ ทำตัวไม่เหมือนเด็ก สิบเจ็ด blah blah คือเขาเรียนอินเตอร์มาทั้งชีวิตเนอะ หนึ่งเจ็ด สมัยนี้กับ สิบ ปีก่อนไม่เหมือนกันอยู่ละ ถ้าจะด่าด่าเรื่องอื่นที่ผิดจริงๆเถอะ ตุงชาวเน็ตใน mention กับ quote บางคนมาก เขาคบกันตั้งแต่ยัง minor ทั้งคู่ไหมอะ แล้วพิง ศูนย์จุดหก คบน้องวง ศูนย์จุดสี่ มีเยอะแยะจะตายอะ แล้วถ้าบางคู่คบกันนานจนอีกฝ่ายบรรลุนิติภาวะแล้ว แต่อีกฝ่ายยังเป็น minor อยู่เขาต้องเลิกกันหรอ ปรัชนี มันผิดขึ้นมาเลยหรอ จะด่าก็ด่าให้ถูกประเด็นเถอะชาวเน็ต ไปด่าเรื่องเข้าผับเถอะ นี่ว่าอายุที่คบไม่ได้มีปัญหาอะไรขนาดนั้นอะ ตอนคบกันก็ไม่ได้บรรลุนิติภาวะกันทั้งคู่ พอเอชียี่สิบ แล้วจะว่าเป็นเปโดเลยหรอ ไม่เคยมีแฟนในรอรอหรือไงอายุไม่ได้ห่างกันเบอร์นั้นด้วย ไปด่าเรื่องเข้าผับแต่อายุไม่ถึงดีกว่าจ้า